ไม่ได้ยินเสียงรถไปละดังตึ้งอะไปแล้ว เราเราเออละลงไปเลย
เอ๋ยแล้วนะ
ถ้ามันในสภามันเหมือนเอาปืนเอาปูนให้เรา
เพราะว่าอะไรหรอ ทำไมหรอ
แป๊บนะถ้าคนโทรมา
เพราะมันกาก
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์หน่วงอ่ะรับไม่ได้อ่ะ ไปจีสโตนด้วย
อยู่ตรงไหนอะ
ก็ที่มาให้ไงไม่ขึ้นเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล กำลังไป
แกมาร์กในเมืองนะ
ถึงถึงแถวกังหันละ
แกมาร์กในเมืองนะ
เคเค
ไม่แกมาร์กในเมือง
โอเคใช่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  กำลัง
ให้ไปไหน
อ่าได้ได้ ได้ครับ ไป
ให้ไปไหน
เขาอะเฮ้ยตำรวจมาเห็นไหมออกขวาไปไปไปตรงไปตำรวจอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ตรงไหน
ขับไปโบสถ์อะไปแถวโบสถ์อะ มัน mark ไม่ขึ้นว่ะ แกขึ้นเขาต้องเขียนไปเลยเออแล้ววิ่งไปทางเส้นทะเลทราย
ตู้เล็กหรือเปล่า
เออไปทางตู้หมูอะแล้วก็ขึ้นไปทางเขา
ใช่ไหม สามแยกบ้านฉันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีมันจะมีอุโมงค์อะ
สามแยกบ้านทองสุก
อยู่บนกลางเขาอะกลางเขาอากินะอะ
ชิบหาย
ขึ้นปะจีขึ้นปะ
ฉันไม่รู้ ไม่ขึ้นเอาเพิ่งขึ้นสี่กิโลปะ
เออข้างแกเห็นปะล่ะ อยู่กลางเขาปะล่ะ
เห็นเห็นแกดูหลังหน่อยดิว่ามันมีใครตามไหม
เออไม่มีไม่มีไม่มี ดีนะตาไว ไม้ไหมไม่มี แวะเอาข้าวเรเบลเหรอ่ะ แค่ว่าตำรวจมาเห็นเราปะ
เห็นแต่มันมาไม่ทัน
เออ
ทำไมไกลจังวะให้ไปทำอะไรวะน่ะ
เออ
แต่มันจะเอ๋ยแล้วนะ
เอ้ยมีรถตามหลังมานะระวัง
อีกนาทีเดียว
เออไปเถอะไปก่อน บอกไปแล้ว ยำยำไปแล้วหนึ่ง ขวา
แหยมหรือเปล่าก็เรียกเขาเสียเลย
แกไปไหนเลย
เอ้าก็มาร์กมันตรงนี้ ตรงไหน
ตรงไป ตรงไป ซ้าย ไปเส้นนี้เออ ตรงไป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  เนี่ยแหละเลี้ยวขวาแยกหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเออ มันจะมีอุโมงค์ใต้เนี่ย ไม่ได้ยินเสียงรถปะล่ะดังตึ้งไปแล้ว เราเออละ
เออแล้วนะ ควายมากนะพี่เสี่ยว
แล้วของหมีหรอ
ใช่
สวัสดี
โคตรตึงมีโคตรตึง
นี้กู
เยี่ยพัดพัดที่สัตว์นรก
เฮียสามเฮียสามเห็นสามมีเห็น
ตอนแรกตอนแรกเคสปืนอยู่กับพี่เลย แต่แบ่งไป
ใช่ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่
พี่หมอนคนข้างนอกนี่ให้เอาเข้าไปข้างในไหมครับ
พาเข้ามาเลยครับ
หกศูนย์ห้าหกหกครับ หกศูนย์ห้าหกหก ครับ
คนต่อไปนะ ขออนุญาตเช็คบัตรประชาชนครับ ขออนุญาตค้นตัวครับ
กระซิบเปิดกระซิบได้ยินพี่หรือเปล่า อ่าฮะ เห็นติดตามพี่หรือยัง ติดตามไอจีพี่หรือยัง at j ขีด my search แล้วเจอเลย
อันนี้คือกระซิบแล้วเหรอ
เอาสภาขอโทษครับ ขออนุญาตดูหน้าคนเอ๋อหน่อยครับ
Nutch three R.
Thank you นะ รบกวนคนข้างนอกออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะถูกเจลไปข้างอีกทีหนึ่งเออพี่รักเอออีกคนหนึ่งมาครับ ค่อยได้ไหม มันจะมีเอ่อ